แล้ว Five Nights Freddy moment เนี่ยเที่ยงคืนเนี่ย มา มาเหอะ แต่ตัวฉันในอดีตจะโพสว่าอยากเล่นเกมผีทำไม มันชอบปิดไฟอ่ะอย่าปิดไฟได้ไหม ว้า หายไปแล้ว หายไปแล้ว เปิดไฟได้ไหม ได้ไหมนิดเดียว ไปแล้ว ครับ เฮ้ยมันชอบปิดไฟอ่ะเป็นไรอ่ะ อย่าปิดได้ไหม โอ้อย่าปิดไฟได้ไหมเนาะ อย่าปิดไฟได้ไหมเนาะ ฉันเปิดมันปิดสวนนะแม่ง ปวดเลย โอ้ เย็ดแดบด้วย ไม่ได้เห็นคนแดบมานานแค่ไหนนะ รู้สึกแก่เลยพูดคำนี้ เย็ดน้องแม่งแดบด้วยว่ะ โคตรเฟี้ยว เย็ด I don't care about me they never love me เขาไม่สนใจฉันเลยพวกเขาไม่รักฉันแล้ว กูแค่ เอ้เพิ่งจะเปิดก็จะปิดอีกแล้ว เฮ้เฮ้ยอย่า ฉันทำใจมาเยอะแล้วไม่ได้กินง่ายๆหรอก กดอะไร อ๋อกดเมาส์กลาง ไปได้แล้วไปเถอะ ไปเถอะพี่ ไม่ดิน้อง มาเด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  ไอ้ตัวนี้เล่นง่าย บอกตรงๆจากใจคือไปดูผีมาหมดทุกตัวแล้วแหละ เพราะว่ากลัว มาเดมาเดมาเดไว้ไว้ไว้ Don't look at her ตอแหลทั้งเพ อุ๊ย ไม่เอานี่เดี๋ยว เอ้ยอย่าได้ไหม โอ้ จะกอดกันอยู่แล้ว อุ๊ย ไม่เอากลัว Damn มันน่ากลัวนะ ไม่น่ากลัวนะมันน่ากลัวมากเลยมันเราแค่แบบ ไม่มองมันแค่เนี้ยมันอุ๊ย นี่ ท่าเปลี่ยนตลอดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆนี่หว่าลืมตัว อะไรอ่ะ Do you love me แม่งเอ้ยไม่มีแรงเลยไม่มีแรงจะร้องเพลงเลยกลัว เราไม่รู้ว่าระยะโจมตีมันแค่ไหนเราไม่ยุ่งแล้วกัน แล้ว กลายเป็นไอ หนูหนู do not อะไรก็ได้อย่าปิดไฟได้ไหม เชี่ยเชี่ยเชี่ย ฉันจะไม่ออกจาก safe zone โอ้ยอย่าปิด โอ้